ปิดมานานแล้วนะ เมื่อไหร่จะเปิด เปิดร้านเหรอ เปิดใจอะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGฮะ พักสมองกับน้องปริม EP 110ครับผม อยู่ๆก็คอแห้ง นี่ทำน้ำแข็งเก็บไว้ในแก้วเนี่ย10 ปีแล้วนะ10 ปีแล้วอ่ะมันยังเก็บความเย็นได้อีกอะคุณผู้ชมแก้วเก็บความเย็นลายPRIMKUNGอะถ้าสนใจ เชิญเลยครับผมในแฟนเพจPRIMKUNGช็อปครับท่านผู้ชม ราคาเนี่ยนะครับผม499 บาทค่าแก้วเนี่ย10 บาทนะครับที่เหลือก็ค่าขนส่งอะ ต้นทุนมาเนี่ยราคามันก็แบบ นิดหนึ่งท่านจะได้แก้วนะครับแล้วก็หลอดนะครับผมแก้วนี่เป็นแก้วเหล็กนะ ทำไมมึงฟังเหมือนเสียงกระดาษเลยวะ <laughs> ไม่ใช่กระดาษนะคุณผู้ชม ยิ่งฟังยิ่งเหมือนกระดาษว่ะ <laughs> เป็นแก้วเหล็กนะคุณผู้ชมนะเก็บความเย็น ดีพร้อมส่งเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยขายไปแล้วประมาณเกือบ100 ใบแล้วมั้งผมเนี่ยสั่งทำมาประมาณ300 ใบใครที่สนใจก็ติดต่อแฟนเพจPRIMKUNGช็อปนะครับไม่รู้ว่าตอนปล่อยคลิปเนี่ยเหลือกี่ใบก็ถ้าสนใจก็ลองติดต่อไปดูนะครับผม499 บาทนะครับผมรวมค่าส่งแล้วนะจ๊ะดีอ่ะมันดีมากเลยอ่ะตอนแรกน้ำไม่อร่อยนะพอใส่แก้วนี้น้ำอร่อยเลย <laughs> อ่ะ ค่ะเมื่อกี้เสียงเหล็กนี่มานั่นแหละ มาเข้าสู่รายการพักสมองของเรานะครับผมก่อนจะเริ่มรายการนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปนะฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือโง่เหมือนผม ก็ต้องถอดมันทิ้งวันนี้มันรายการพักสมองอย่าไปจริงจังอะไรมากรายการเนี้ย ไปนี่ลูกกินผลโกมุโกมุเข้าไป <laughs> รูปด้านบนเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นนะครับก็คือพ่อแม่ลูกนอนด้วยกันแต่เราไม่เคยสงสัยเลยจนวันนี้เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยลูกมันนอนยังไงวะ <laughs> ลองไปดูกันนะภาพบนเห็นกันอยู่แล้วในสล็อตนะ ผมในเวลาเล่นเกมการแต่งตัวและนี่คือ skill การเล่นนะ <laughs> ไอ้เมมนี่มันทำมาเพื่อ GM ดมโมะหรือเปล่าวะ ไม่เขียนชื่อกูแปะลงไปเลย ไปนั่งอ่านคอมเมนต์มาเล่นโคตรจะไก่มีตังแค่นั้นแหละคนถึงดูมึง <laughs> เจ็บ เจ็บ เจ็บเหมือนโดนด่าพ่อ คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนา มีการฝึกฝนใช่ไหมคุณผู้ชม ไม่ใช่เกิดมาแล้วเก่งเลยเกิดมาเล่นเก่งเลยเหรอใช่ไหมแค่ผมต้องใช้เวลาเยอะกว่าคนอื่นแค่นั้นเอง <laughs> ขากุ้งฮะเขาแถมฮะ <laughs> ขากุ้งท่านผู้ชมดูดีๆไม่ใช่เห็นแล้วอุ้ยโวยวายดูดีๆขากุ้งนะกุ้งชื่อปีเตอร์ฮะ <laughs> เคยฟังเรื่องเล่านี้ไหมมีคนไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับเขาก็นั่งกินกับข้าวอยู่นั่งกินอุ้ยเจอแมลงสาบแบบแมลงสาบเป็นตัวเลยคุณผู้ชมเขาก็ยกขึ้นมาเฮ้ยกำลังจะโวยวายอ่ะหันไปหาเจ้าของร้านอ่ะเฮ้ยเจ้าของร้านเดินมา ใจเย็นใจเย็นตกใจเหรอนี่ตั้งใจใส่เลยนะวัตถุดิบใหม่ <laughs> เจ้าของร้านตั้งใจใส่เราตั้งใจกินเนี่ยฮะ อร่อยเลย <laughs> ภาพนี้อาจจะดูรุนแรงไปสำหรับคนที่แบบกลัวน้องปีเตอร์นะฮะ เบาสมอง ก็ลองไปหาฉีดกันดูฮะแอสตราไวอาก้าฮะ <laughs> ลองดูฮะใครที่สนใจหรือกำลังมองหาวัคซีนดีๆอยู่เนี่ยนะครับก็มั่นใจฮะว่า มีดีฮะ <laughs> แต่ฉีดไปแล้วมันจะเจ็บๆหน่อยนะฮะออกหน่วงๆฮะ <laughs> เจาะเสร็จปุ๊บเอาตะปูตอกฮะแขวนรูปได้เลย <laughs> ไม่ใช่ ทักค่ะ ครับทำอะไรอยู่คะ นอนดูซีรีส์เล่นๆนะครับหนูรักพี่นะ เดี๋ยวใจเย็นครับหนูเพิ่งทักมาเองมาบอกรักกันไวแท้แล้วคนที่พี่คุยเป็นปีอ่ะเขาเคยบอกรักพี่ปะบอกแก อีเด็กเวน จะด่าเด็กมันก็ไม่ได้มันก็จริงแบบที่น้องมันว่าใช่ไหมมึงนั่นแหละ <laughs> หยอก ล้อเล่น ไม่ต้องคิดมากหรอกเต็มที่ก็พี่น้อง <laughs> ลดน้ำหนักแบบไม่พึ่งยา อยากได้เท่าไหร่กดเอา <laughs> ดีนะช่วงนี้ผมลดน้ำหนักด้วยนะครับท่านผู้ชมผมขอเวลา1 เดือนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำหนักผมจะลงไหมผมตั้งเป้าเลย1 เดือนผมขอ1 โลฮะ <laughs> นี่ผมลดมา2 อาทิตย์ประมาณ2 อาทิตย์แล้วคุณผู้ชม ถึงปะวะประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ก่อนจะลดน้ำหนักเนี่ยผมชั่งไว้ที่91 โลหนัก91อะคุณผู้ชมเหลือเชื่อป่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันหรือใครที่แบบกำลังหาช่วงเวลาเหมาะๆในการลดน้ำหนักลองลดไปพร้อมกับผมเรามาดูกันว่าน้ำหนักลงไปกี่โลนะครับตอนนี้ผมทำมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับผมหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวทำกับข้าวพ่อซ่อมรถพ่อไปทำงานพ่อกวาดบ้านพ่อนี่พ่อมึงทำทุกอย่างเลยเหรอแล้วแม่มึงทำอะไรอ่ะ คุณแม่ฮะช่วยคุณพ่อบ้างนะไม่ทำอะไรเลย <laughs> ลูกน่าจะเห็นนะครับจนชินตานะครับผมพอมีการบ้านเนี่ยก็ขีดเข้าพ่อหมดเลยฮะ <laughs> เป็นกำลังใจให้คุณพ่อฮะ สู้ๆนะ แม่นางปลาที่ขายราคาเท่าไหร่ มาจากไหนเนี่ย ไอ้มีมนี่ผมเคยดูแล้วมึงดูหน้าป้าดิ มาจากไหนอ่ะ ดี ชอบครับ ปิดมานานแล้วนะเมื่อไหร่จะเปิดร้านหรอเปิดใจอะ ลองดู เอาไปใช้นะลองดู เปิดใจฮะช่วยเปิดใจได้ไหมฮะเดี๋ยวผมเข้าไปในใจแล้วไปต่อยกับผัวคุณเองดูให้ใครชนะ ผัวเขามีปืนนะปังนะ สมปอน เขิน ซูม สนใจติดต่อแฟนเพจ PRIMKUNG ช็อป499ส่งฟรีนะครับ วัคซีนนี่คือคนไทยอะ อยากจะร้องไห้อะ ครับ จริงเฮ้ยเงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืน มีเมื่อไหร่เดี๋ยวกูก็คืนเองแหละอยู่หน้าบ้านมึงมาทำอะไรมากับใครมากับถังน้ำมันให้รอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูเอาเงินลงไปให้ฮะเรียบร้อยอ่ะบ้านเกือบไหม้ฮะ มึงรอก่อนนะมึงใจเย็นๆนะปิดฝาถังเลยนะ เรื่องเงินเนี่ยมัน ไม่เข้าใครออกใครจริงๆคนที่ยืมเงินเพื่อนหรือยืมเงินคนอื่นเนี่ยคุณต้องรู้ไว้เลยนะว่าเขาเนี่ยใจดีกับคุณแค่ไหนเอาอยู่ๆกูเข้าสาระเลยแต่นี่คือเรื่องจริงเพราะบางคนเนี่ยเงินก็ไม่ได้เยอะแต่เฮ้ยเพื่อนเดือดร้อนมาหาเราเราก็ให้เพื่อนไปเราเจียดของเราให้ไปแต่พอเราเดือดร้อนแล้วเราอยากจะได้เงินตรงนี้คืนเนี่ยมันยากแทบจะกราบตีนมึงเลยอ่ะมันเพราะอะไรวะอะ ขึ้น กูเดือดร้อนนะมึงหัดเข้าใจกูบ้างมึงฟังอยู่ปะเนี่ย อินนะอินอยู่ไหนอยู่ในใจเสมอเดี๋ยวเสมอไหนเสมอห้อง5ใช่ไหมถ้าชอบมันก็ไปเถอะเราจบกันแค่นี้แหละกูเหนื่อยว่ะตอนเด็กแม่งไม่กินปลาเหรอ แม่งพอๆกับไอ้มุกนั่นน่ะรักมากไหมรักมากมากคือใครมากคือมึงไง อยู่ในใจเสมอคือเสมอไม่ได้ชื่อคนคืออยู่เสมอมาอยู่มาตลอดอะไรแบบนี้ตอนเด็กแม่ไม่ให้กินปลาเหรอ คำด่าไม่โคตรเจ็บเลยนั่งคิดอะไรอยู่เหรอลูกคิดถึงการได้ออกไปใช้ชีวิตกับแฟนแบบตอนปกติอะแม่โธ่ลูกแม่มึงมีแฟนที่ไหน แม่อะไรของแม่วะ เบล สัตเฮ้ยเร็วๆนี้เราจะมีโปรเจกต์กับเบลสัตนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูนะครับผมเป็นการทำงาน collab ร่วมกันนะครับผมเร็วๆนี้เร็วๆนี้ ดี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 ชอบอันนี้ชอบมันตีนชิบหาย เพิ่งออกจากบ้านก็ซวยแต่เช้าเลยว่ะโอ้โหกูอยากซวยบ้างอะ โทษนะพี่เป็นซวยแถวไหนฮะ ตึงฮะ มีมจากแฟนเพจ Big Bike สวยๆไทยแลนด์ครับผมตึงเรียกกูว่าพระเจ้า นี่คือหนึ่งในล้านนะคุณผู้ชมฮะอันนี้ get กันไหมคือปกติเนี่ย เราทุกคนรู้จักโยเกิร์ตกันอยู่แล้วฮะแต่เวลาเราเปิดฝาเนี่ยท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยทำได้อย่างนี้ไหม มันจะต้องติดมาบนฝาแล้วก็ข้างล่างก็จะแหว่งๆอะนะ ท่านพระเจ้าฮะ Very good มึงมันทักมามันกลับมาทำตัวดีกว่าเดิมมันสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวมันกลับมารอบนี้มึงเห็นความพยายามของมันที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นมันดูพยายามกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาตามนี้เลยใช่ปะถูกไหมจะกลับก็กลับไปเลยมีอะไรก็ไลน์มารักเพื่อนเสมอไว้เจอกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงฟังกูก่อนดิ ที่มึงพูดมานั่นแหละถูกต้อง เพื่อนเลเวล99อะ ชอบ ก็แชร์ ชอบ เมื่อเปิดถุงขนมและนี่คือสภาพเพื่อนนะมานี่ ได้ยินด้วยดิว่า แบ่งให้ได้ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้งกกินแต่บางทีมึงกินก็ไม่ได้คิดถึงใจกูเลยไง ตอนนี้เด็กๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะคิดถึงโมเมนต์นี้ที่เพื่อนแย่งกินขนมหรือแย่งกินขนมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโควิดอะเนาะมันทำให้การใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ใครตดวะ ไม่ใช่ ถ้าคุ้นๆนะ ไม่ใช่อ่ะโอ้โห ท่านผู้ชมไม่รักกันหรอเกลียดกันหรอเอาผมไปเปรียบเทียบกับอะไร เขางอนแล้ว คราวนี้มีมเต็ม TikTok เลยมีมงอนฮะ <laughs> เมื่อคืนตอนตี 4เลื่อน TikTok จนถึง6 โมงเช้ามีแต่คลิปกู <laughs> เฮ้นี่คือหน้ากูมึงเห็นกูตลกปะ <laughs> ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย มันเขียนอะไรอ่ะเขียนต่อ <laughs> แล้วท่านผู้ชมดูอันนี้นะอ่ะผมเนี่ยทำงานด้านนี้ก็อุปกรณ์ไฟอุปกรณ์กล้องเนี่ยรู้ดีอันนี้คือขาไฟท่านผู้ชมเซฟ ทำงานให้มันจริงเถอะ ไม่ใช่สร้างภาพเป็นวันให้มันเห็นผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างสงสารประชาชนบ้าง นะครับรู้ไหมเนี่ย กาบะทรายนี่มันกว้างดีจัง ไม่ได้เมียไม่ได้ ลงมาลงมาลง ไม่ได้นะไม่งั้นไม่ได้นะเดี๋ยวไข่ก็บวมหรอก โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันหวังว่าเพื่อนๆจะได้พักสมองแล้วก็ผ่อนคลายกันนะครับถ้าชื่นชอบยังไงฝากเพื่อนๆแชร์ต่อด้วยนะครับผมส่งต่อความสุขส่งต่อการพักสมองนะครับแล้วก็ <laughs> เนาะ ขอฝากด้วยนะครับสำหรับแก้ว PRIMKUNG ทำมา300ใบนะครับก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่แล้วนะครับผมยังไงฝากด้วยนะครับ PRIMKUNG ช็อป499ส่งฟรีครับขอบคุณครับ เจอกัน